ตัวจบสายรีดด้วยเตารีดไอน้ำหม้อต้มอุตสาหกรรม ไม่มีน้ำหยดระหว่างรีด ไอน้ำแรง รีดเรียบเร็ว 3 เท่า ด้วยราคาโปร 11 11 สุดคุ้มราคาประหยัด นิยมใช้กันในร้านซักรีด โรงแรม ร้านเสื้อผ้า หรือจะใช้ในครัวเรือนก็ได้เพราะช่วยให้รีดเรียบได้เร็ว ประหยัดทั้งแรงและเวลา แถมรีดได้ทั้งผ้าบางและผ้าหนา ไม่ว่าจะเป็นผ้ายืด ผ้าลินิน ยีน เสื้อผ้าแฟชั่นทั่วไป ก็รีดได้แบบสบายๆ ด้วยเตารีดไอน้ำหม้อต้มยี่ห้อชัวรุ่น SR6 มาพร้อมกับของแถมมากมาย พร้อมใช้งานเลยค่ะ รุ่นนี้ใช้งานได้ง่าย เพียงเติมน้ำในถังหม้อต้ม สังเกตระดับน้ำที่หลอดแก้ว โดยเติมน้ำให้ไม่เกินระดับแม็กนะคะ จากนั้นเปิดสวิตช์ต้มน้ำและสวิตช์เตารีด แล้วเปิดเกลียวแรงดันไอน้ำเพียง 2 เกลียว รอต้มน้ำเดือดจนเข็มชี้เลข 4 บาร์ เตารีดสามารถปรับความร้อนได้มากถึง 4 ระดับ แต่เราแนะนำให้ปรับระดับที่ 2 ก็พอนะคะ จากนั้นเพียงแค่นี้ไอน้ำก็จะพุ่งแรง รีดเรียบได้ง่าย ๆ กันไปเลย เมื่อใช้งานเสร็จแนะนำให้ปล่อยน้ำทิ้งออกจากถังหม้อต้ม อย่างน้อย 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อลดการเกิดตะกัน บริษัทขอแนะนำอุปกรณ์เสริมสายน้ำทิ้งพร้อมหางกระดิ่ง ช่วยปล่อยน้ำทิ้งลงถังน้ำได้ง่าย เพิ่มความสะดวก ไม่ต้องยกเตารีดลงมาปล่อยน้ำลงบนพื้น โดยปลายสายจะมีกระดิ่งถ่วงน้ำหนัก ป้องกันปลายสายสะบัด คุณจะรีดได้เรียบง่ายและเร็วยิ่งขึ้น ถ้าใช้คู่กับโต๊ะรีดมีลมดูดมีฮีเตอร์ยี่ห้อชัวร์ลมดูด ช่วยให้ผ้าไม่ขยับ และทำให้ผ้าไม่มีรอยยับย่นระหว่างรีด และยังช่วยให้ผ้าชั้นบนและชั้นล่างแนบติดกัน ยิ่งทำให้ไอน้ำทะลุผ่านผ้าลงไปทั้งสองฝั่งได้มากยิ่งขึ้นทำให้รีดเพียงรอบเดียว ผ้าก็เรียบทั้งด้านบนและด้านล่างเลย โดยเฉพาะการรีดจับจีบ จะทำให้จีบยิ่งแน่นสวยขึ้นค่ะ ลมดูดสามารถควบคุมได้ 2 แบบ แบบลมดูดอัตโนมัติตลอดเวลา กับควบคุมโดยเท้าเหยียบ ส่วนระบบฮีเตอร์ ช่วยสร้างความร้อนให้หน้าโต๊ะและแขนไม่ชื้น ป้องกันการเกิดเชื้อรา และทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็นอับติดผ้าค่ะ แขนโต๊ะรีดสามารถยืดเข้าออกได้ ใช้สำหรับสวมแขนเสื้อ ขอบเอว และขากางเกงทำให้รีดได้ง่ายๆ โดยไม่ทำให้ผ้าด้านล่างยับ การใช้งานก็ง่าย ๆ เพียงแค่เปิดสวิตช์แล้วหมุนปรับระดับอุณหภูมิที่ใต้โต๊ะและแขน ประมาณ 70-80 องศาเซลเซียสค่ะ พิเศษ โต๊ะสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมชุดปล่องปล่อยลมดูดได้ โดยปล่อยลมออกด้านบนแทน ในเซตมาพร้อมกับชุดสายสลิงแขวนสายเตารีด สายสลิงสามารถขยับซ้ายขวาตามทิศทางคนรีดได้ทำให้สายเตารีดไม่เกะกะบนโต๊ะรีด และมีไฟส่องสว่างบนโต๊ะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้รีดได้เร็วยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ถ้ากำลังมองหาโต๊ะรีดราคาประหยัดขอแนะนำโต๊ะรีดสี่เหลี่ยม ขนาด 72 คูณ 117 เซน หน้าโต๊ะทำจากสแตนเลสไม่ก่อให้เกิดสนิม พร้อมตะแกรงมีรูระบายความชื้น เราใช้ผ้าปูโต๊ะและฟองน้ำนำเข้าจากต่างประเทศ ฟองน้ำแน่น ไม่ยั่ว มีช่องว่างระบายอากาศได้ดี คุณภาพเดียวกับโต๊ะรองรีดมีลมดูดเลยค่ะ กดสั่งเลย รับรองไม่ผิดหวัง
เราใส่ใจให้บริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน มีช่างที่เชี่ยวชาญทำการติดตั้งพร้อมสอนใช้งานให้หน้างาน ลูกค้าที่สนใจสามารถแอดไลน์หรือโทรเข้ามาได้ที่ 02-869-7017-9 โดยบริษัทจะตั้งอยู่ซอยเพชรเกษม 52 ใกล้ซีคอนบางแค เรามีพนักงานขายและช่างยินดีให้คำแนะนำ เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเรื่องงานเย็บและงานรีดเลย
จักรเย็บผ้าชัวร์มั่นใจคุณภาพได้ชัวร์ชัวร์